เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันจันทร์ที่ 2 ธันวาคม 2024 หัวข้อ รักษาและเพิ่มพลังของพระเจ้าภายในตัวท่าน ข้อพระคำหลัก กิจการ บทที่ 1 ข้อที่ 8 8 แต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานของเราในกรุงเยรูซาเล็ม ทั่วแคว้นยูเดีย ทั่วแคว้นสมาเรีย และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก อ่านพระคัมภีร์ ยูดาห์ บทที่ 1 ข้อที่ 17 ถึง 21 17 แต่ว่าท่านที่รักทั้งหลาย พึงระลึกถึงคำพยากรณ์ของพวกอัครทูตของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา 18 ท่านเหล่านั้นบอกท่านว่า ในวาระสุดท้ายจะมีคนที่ชอบเยาะเย้ยเกิดขึ้น ที่ดำเนินชีวิตตามความปรารถนาชั่วของตัวเอง 19 คนเหล่านี้คือคนที่ก่อให้เกิดความแตกแยก หมกมุ่นอยู่ในโลกียวิสัย และปราศจากพระวิญญาณ 20 แต่ท่านที่รักทั้งหลาย จงสร้างตัวของท่านขึ้นบนความเชื่ออันบริสุทธิ์ที่สุดของท่าน และจงอธิษฐานโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 21 จงรักษาตัวให้อยู่ในความรักของพระเจ้า ขณะคอยให้พระเมตตาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานำท่านไปสู่ชีวิตนิรันดร์ เนื้อหา พลังสามารถนิยามได้ง่ายๆ ว่าเป็นความสามารถในการทำงาน บางครั้ง ท่านสามารถบอกได้ว่าบุคคลนั้นมีพลังจากลักษณะทางกายภาพของเขาหรือเธอ อย่างไรก็ตาม มีพลังอีกประเภทหนึ่งที่ไม่สามารถตัดสินได้จากลักษณะทางกายภาพเพียงอย่างเดียว ตัวอย่างเช่น ในผู้วินิจฉัย บทที่ 15 ข้อที่ 14 ถึง 15 14 เมื่อแซมสันไปถึงเมืองเลฮี คนฟีลิสเตียก็ร้องอึกกระทึกขณะมาพบท่าน และพระวิญญาณของพระยาเวห์เสด็จมาเหนือท่านอย่างฉับพลัน จนเชือกพวนที่มัดแขนของท่านเป็นเหมือนป่านที่ไหม้ไฟ เครื่องจำจองนั้นก็หลุดออกจากมือ 15 ท่านพบกระดูกขากรรไกรลาสดอันหนึ่ง จึงยื่นมือหยิบมา และฆ่าคนเสีย 1,000 คน เมื่อแซมสันเอาขากรรไกรของลามาฆ่าชาวฟิลิสเตีย 1,000 คน ท่ามกลางการกระทำอันยิ่งใหญ่อื่นๆที่เขาทำ ชาวฟิลิสเตียสามารถบอกได้ว่าแซมสันมีพละกำลังที่พิเศษ นี่คือเหตุผลที่พวกเขาขอให้เดลีลาค้นหาที่มาของพละกำลังที่พิเศษของเขา ผู้วินิจฉัย บทที่ 16 ข้อที่ 4 ถึง 5 4 ต่อมาภายหลัง แซมสันไปรักผู้หญิงคนหนึ่งที่หุบเขาโสเรก นางชื่อเดลีลา 5 พวกเจ้านายฟิลิสเตียก็ขึ้นไปหานางและพูดกับนางว่า จงล่อหลอกเขาดูว่ากำลังมหาศาลของเขาอยู่ที่ไหน และทำอย่างไรเราจึงจะพิชิตเขาได้ เพื่อเราจะได้มัดเขาให้หมดฤทธิ์ แล้วเราทุกคนจะให้เงินเจ้าคนละ 1,100 แผ่น สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาหาแซมสันเสมอเพื่อประทานพลังให้เขาทำสิ่งต่างๆ ที่เขาทำ น่าเสียดายที่บาปทำให้แซมสันสูญเสียพลังของเขา ผู้วินิจฉัย บทที่ 16 ข้อที่ 20 20 นางจึงบอกว่า แซมสัน คนฟิลิสเตียมาจับเธอแล้ว ท่านก็ตื่นขึ้นจากหลับบอกว่า ฉันจะออกไปอย่างครั้งก่อนๆ และสลัดตัวให้หลุดไป ท่านไม่ทราบว่าพระยาเวห์ได้ทรงละท่านไปเสียแล้ว ไม่นานหลังจากที่ผมบังเกิดใหม่ ผมได้รับจดหมายเชิญให้ไปที่หมู่บ้านของผมเพื่อเข้าร่วมโครงการ เมื่อผมบอกแม่ว่าผมจะไปร่วมงานตามคำเชิญ แม่เริ่มกังวลว่า ผมจะต้องถูกไล่ล่าออกจากหมู่บ้าน หลังจากที่บางคนขู่จะให้ผมกินอาหารเช้า ซึ่งหมายถึงผมจะถูกฆ่า พวกเขาหมายความว่าพวกเขาจะฆ่าผมโดยใช้พลังของภูตผี ผมบอกแม่ว่าผมบังเกิดใหม่แล้ว และไม่มีอาวุธใดที่สร้างขึ้นมาต่อต้านผมที่จะประสบความสำเร็จได้ แม่ตอบว่าผมไม่ได้ดูแตกต่างไปจากเดิมเลย และถามผมว่าผมแน่ใจได้อย่างไรว่าตอนนี้ผมมีพลัง ผมบอกแม่ว่าสายไฟฟ้าที่มีไฟฟ้าวิ่งผ่านกับสายไฟฟ้าที่ไม่มีไฟฟ้า ต่างก็ดูเหมือนกัน อย่างไรก็ตาม ใครก็ตามที่สัมผัสสายไฟฟ้าจะรู้ถึงความแตกต่าง เมื่อท่านบังเกิดใหม่ พระองค์ที่อยู่ในตัวท่านตอนนี้ยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก 1 ยอห์น บทที่ 4 ข้อที่ 4 4 ลูกทั้งหลายเอ๋ย ท่านอยู่ฝ่ายพระเจ้า และชนะพวกเขาแล้ว เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในพวกท่านยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก มีสิ่งบางอย่างที่จำเป็นเพื่อให้เพื่อนมนุษย์แข็งแรง เช่นเดียวกับนักเพาะกายที่ระมัดระวังในการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพและออกกำลังกายเป็นประจำ ท่านก็ต้องระมัดระวังเช่นกันว่าท่านปล่อยให้สิ่งชั่วร้ายใดๆเข้ามาในจิตวิญญาณของท่าน ท่านต้องมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางฝ่ายวิญญาณอย่างต่อเนื่อง เมื่อคริสเตียนยอมให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามาในจิตวิญญาณของเขาหรือเธอ คนคนนั้นก็จะถูกปนเปื้อน หากท่านฟังเพลงทางโลก ดูหนังทางโลก หรือดูรูปภาพและวิดีโอที่เร้าอารมณ์บนโซเชียลมีเดีย ท่านกำลังลดความเข้มแข็งทางฝ่ายวิญญาณของท่านลง ท่านที่รัก โปรดอธิษฐานและอดอาหารเป็นประจำเพื่อรักษาและเพิ่มพลังของพระเจ้าภายในตัวท่าน เมื่อท่านทำสิ่งเหล่านี้และดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์ พลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ภายในตัวท่านจะเติบโต และพระเจ้าจะทรงใช้ท่านเพื่อการกระทำที่ยิ่งใหญ่กว่าในอาณาจักรของพระองค์ จุดดำเนินการ เพิ่มพลังของพระเจ้าภายในตัวท่านโดยมีส่วนร่วมในแบบฝึกหัดฝ่ายวิญญาณทุกวัน